รัฐบาลและประชาชนร่วมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ปั๊มน้ำมันบ้านผือจังหวัดศรีสะเกษค่ะ แน่นไปด้วยน้ำใจของคนไทยที่ไม่ทอดทิ้งกันค่ะ ในวันนี้ค่ะที่ปั๊มน้ำมันปตทบ้านผือที่จังหวัดศรีสะเกษที่เคยเป็นจุดเกิดเหตุนะคะ เต็มไปด้วยประชาชนที่มาร่วมวางดอกไม้ไว้อาลัยค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสงบเงียบงันนะคะ แต่เต็มไปด้วยพลังใจที่ส่งไปถึงครอบครัวของผู้สูญเสียค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ไม่ทอดทิ้งประชาชนค่ะ เพราะว่านายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ เพื่อแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากทางรัฐบาลค่ะ ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ แต่ผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศผู้แทนจากนานาชาติค่ะ ต่างก็ลงพื้นที่มาเห็นความจริงด้วยตัวเอง ความสูญเสียในวันนี้นะคะทำให้คนทั้งโลกต้องหยุดฟังเสียงของความเจ็บปวดจากเหตุการณ์ชายแดนค่ะ และทางออนไลน์ก็สะเทือนใจไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าคนไทยต่างก็โพสต์ข้อความไว้อาลัยนับพันกว่าข้อความ โดยทุกคำพูดคือพลังใจที่ส่งถึงครอบครัวของผู้ที่สูญเสียค่ะสำหรับการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ จะไม่เงียบหายไปกับลมฝน แต่จะกลายเป็นแรงผลักดันให้เราทุกคน ยืนหยัดต่อความรุนแรงด้วยความเมตตาและความเป็นมนุษย์ กุ๊กกิ๊กขอขอบคุณทุกหัวใจคนไทยที่ไม่ทอดทิ้งกันค่ะ